สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม Stop คลิปสั้นและคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Car Parking นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเอา Civic FD คันนี้มาลองเครื่อง ปัญหามันก็มีอยู่ว่าผมจูนเกียร์เนี่ยคุณผู้ชม จูนไปแล้วขับไป 600ปุ๊บรอบมันตัดนะ เดี๋ยวผมขับให้คุณผู้ชมดูนะครับ อันนี้ผมก็ขอร่วมแก๊งดันโลกับเขาด้วย ผมก็ไม่ได้รู้จักนะ เจอในเซิร์ฟพอดีก็เลยขอลองรถด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองให้คุณผู้ชมดูนะ ปัญหามันคือแบบนี้ เดี๋ยวดูตอนนี้เร่งไป 400 แล้ว อ่ะ ขึ้น 500 แล้วนะครับ เกียร์นี้ถือว่าแรงนะ เพราะว่าผมจูนแล้วผมลองขับเล่นดูอ่ะมัน 600 เลย แต่พอมันไป 615 616 แบบเนี้ย เกียร์มันจะตัดเว้ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ 600 แล้วนะ เห็นปะมันยังขึ้นได้อีก 612 ละอ่ะ เนี่ย แล้วมันตัดแบบนี้เลยคุณผู้ชม พอมันจะเกิน 615 ปุ๊บอะเกียร์มันตัด รถมันไม่ดับนะคุณผู้ชม แต่ว่าความเร็วมันเร่งไม่ขึ้น อันนี้ผมเหยียบอยู่นะครับเนี่ย แต่ว่าความเร็วมันไม่ขึ้นเลย คล้ายๆว่าเครื่องมันน็อกอะผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร ใครที่จูนรถในเกมนี้แบบเซียนๆเนี่ย รบกวนคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าทำไมเครื่องรถผมมันน็อกวะคุณผู้ชม เดี๋ยวรอแป๊บนะครับ เราจะเข้าไลน์ก่อน อ่ะ เดี๋ยวผมจับให้ดูเลยกับพวกรถสปอร์ตนะครับ รถผมนี้ก็รถบ้านๆนะ Civic FD สไตล์ราบเรียบ แต่สวยงาม อ่ะ ดูใหม่นะครับคุณผู้ชม ออกตัวเนี่ยค่อนข้างช้า แต่ว่าเกียร์ไปปลายนะครับ โคตรแรงนะ สูตรนี้ 600อ่ะ เห็นปะเริ่มแรงแล้ว เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูชัดๆ พอมัน 600 จะ 615ปุ๊บอะเกียร์แม่งตัดเลยเว้ย งงจัด เกิดจากอะไรวะเนี่ย ดูนะครับ กำลังจะ 600 แล้ว ดูกันชัดๆ อันนี้ผมใช้ออโต้เกียร์นะครับ ให้มันวิ่งขึ้นเอง 610 12 เนี่ย พอ 15 ปุ๊บ แม่งเกียร์ตัดเลยนะคุณผู้ชม เห็นปะความเร็วมันลงอะ่ะ แล้วผมเหยียบด้วยนะ เหยียบแล้วก็เร่งความเร็วไม่ขึ้นนะครับ มีแต่จะลด แต่พอปรับเป็น drift mode เนี่ยมันก็ยังได้อยู่ เห็นปะกระชากทีละ 600 นะครับ แป๊บเดียวข้ามฝั่งเลย แรงมากนะครับสูตรนี้ แต่ข้อเสียคือว่าถ้าเราวิ่งไปแล้วเราไม่ได้ใช้เกียร์ drift อะไม่ได้กระชากรถ ความเร็วมันจะลงนะครับ แล้วก็เหยียบไม่ขึ้น รถผมพังยับเลย เติมน้ำมันแป๊บ ไม่รู้ว่าน้ำมันมันหมดหรือเปล่านะ ความเร็วมันเลยลด แต่ผมว่ามันไม่น่าเกี่ยวนะ มันน่าจะเป็นที่เกียร์นะครับ ผมจูนมา ผมว่ามันก็ดีแล้วนะ แต่ว่าทำไมเครื่องมันดับวะ ใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ จะได้ปรับให้มันสมบูรณ์แบบนะ เดี๋ยวลองให้ดูแบบเดียวๆเลย รอบเนี้ยผมจะลองเล่นแบบ drift mode ดูนะครับ ดูว่าเครื่องมันจะตัดไหม แต่ว่าถ้าเราเล่นแบบ auto เกียร์ เครื่องมันตัดแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าถึง 615 เดี๋ยวลองเล่นแบบ drift mode ดูว่าเครื่องมันจะลดความเร็วหรือเปล่า โอเค คงไม่มีใครมาแล้ว เดี๋ยวเราลองกันเลย ปกติผมใส่เกียร์ N พอเราเหยียบเกียร์ D ปุ๊บรถมันจะพุ่งนะครับ แต่ว่าเกียร์เนี้ย มันไม่พุ่ง เพราะว่า ผมตั้ง final ไว้น้อยมากเลยนะ final เนี่ยแค่ 3 เองนะครับ แล้วเกียร์ 1 ถึงเกียร์ 6 ผมก็ตั้งไว้ต่ำมากๆ รถมันก็เลยช้า แต่มันจะไปแรงช่วงท้ายๆนะครับ ช่วงเกียร์ 6 เนี่ยจะแรงมาก ดูรอบเร่ง ไม่ได้เร่งเร็วนะครับ เร่งช้า เอาง่ายๆว่าเหยียบแบบตีนหนักคุณผู้ชม แป๊บเดียวจะ600แล้วนะครับตอนนี้ เฮ้ย เป็นไรวะ เหมือนผมเข้าเบรกมือไว้เลย แต่ว่าผมไม่ได้เข้านะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นแบบ drift mode กันนะครับ ก็จะพุ่งอยู่ที่ประมาณ 500 เห็นป่าวว่าล้อมันฟรีเลย ควันขึ้นเลยนะครับ แต่มันไม่พุ่งถึง 600 ว่ะ มันจะต้องเล่นเกียร์ออโต้ พอ 600 แล้วเราก็สับเป็น drift mode อย่างเงี้ย มันจะวิ่งเร็วอยู่ อันนี้ก็พุ่งแค่ทีละ 500 แต่ก็ถือว่าแรงนะ โอเค ไม่ตัดนะครับ จะตัดเฉพาะเกียร์ออโต้เท่านั้น สำหรับเครื่องเนี่ยก็เป็น 414 HP นะ แต่ว่าสูตรเกียร์ผมขอ <laughs> ไม่โชว์แล้วกัน ที่จะบอกก็คือว่าพอ 600 กว่าแล้วมันตัดนะ อยากรู้ว่ามันเกิดจากอะไรเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นมือจูนเก่งๆ หรือว่าเป็นพวกช่างทำรถก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ Civic FD เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย